ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวจะไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณนิพนธ์ค่ะ แต่ระหว่างนี้ระหว่างที่รอพี่นิพนธ์นะคะ ก็พี่ๆที่รับชมกันอยู่ทาง Facebook Live สดตอนนี้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ ก็จะได้รับรู้ว่าพี่ๆเนี่ยรับชมกันอยู่นะคะ ตอนนี้มีอยู่ว่า 1.1K นะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ตอนนี้พี่นิพนธ์พร้อมแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นะคะ กรรมการผู้จัดการค่ะสถาบัน QIQP จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะพี่ วันนี้ตลาดหุ้นก็ยังมี
ครับ
AOT พยุงได้อยู่นะคะ
เสมอตัวครับเสมอตัว
อืม <laughs> ค่ะ
เช่นเสมอตัววันนี้ก็เป็นวันของ AOT กับบีกิมนะฮะ
สองตัว ค่ะ
บีกิม ก็มีสองตัวนี่แหละเล่นอยู่สองตัวตัวอื่นก็ตัวประกอบนะฮะ
ค่ะ
พระเอกกับนางเอกนะฮะ
<laughs> คู่กันเลย
ครับจริงๆพระเอกกับบีกิมนางเอกมาช่วย
อ๋อ
ประกอบเกล็ดไว้นะครับเพราะว่าวันนี้แบงค์
<laughs> เป็นผู้ร้ายหรือเปล่าคะ
ลงเพราะว่าประกาศผลการดำเนินงานจบข่าวไงฮะ
ค่ะ
ก็มีการขายแบงค์ไปนะครับก็มีเงินก็ไปซื้อ
อืม
AOT นะครับ
อืม
ส่วน บีกิมก็คงเตรียมเงินไปก่อนแล้วก่อนหน้านั้นนะ
ค่ะ
ก็มีการขายออกไปสัก 4,000 ล้านเนี่ยมีเงินมา ดูแลเขาเรียกว่าการดูแลราคาหุ้น ช่วงเข้าตลาดนะครับของ underwriter 1 เดือนนะฮะ
อืม
ก็ประคองไว้ไม่ให้หลุดราคาจองนะครับ ส่วนเรื่องว่าแพงไหมถูกไหมที่เท่าไหร่ไม่ต้องคุยกันนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่คุยกันมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเตรียมไว้แล้วล่ะสภาพตลาดก็ไม่ได้
ค่ะ
เลวร้ายอะไรมากมายนะครับจากตอนขณะที่ทำราคาตัวไร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะขึ้นต่อไปได้เท่าไหร่นะครับ ส่วนหุ้นตัวอื่นก็เป็นตัวประกอบนะฮะ
อืม ค่ะ
เห็น PCGC ขึ้นมาเมื่อวานเห็นท็อปขึ้นมาวันนี้ก็ลงแล้วนะฮะ วันนี้เห็น GC ขึ้นมาพรุ่งนี้ก็อาจจะลงแล้วเลยเนี่ยนะครับไม่ได้มีสาระอะไรนะครับ
อืม มี TPIPP ขึ้นมาด้วยนะวันนี้
ใน
ใช่ไหม
ก็มันอยู่ที่ว่าใครจะเล่นนะ เพราะว่าเขาก็แบบว่า คนจองมันนิดเดียวนะ
ค่ะ
จอง7 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
ตอนนี้7.15 บาท ก็ดูไม่น่าเกลียดเพราะว่า
35
ในบรรดาพวกทั้งหมดที่เขาเข้ามาในรุ่นเดียวกันไม่มีใครก็ตามจอง
อืม
นะครับก็ขึ้นมาก็มาเล่นเก็งกำไรอยู่แบบนี้แหละนะครับ
ค่ะ
ครับก็มันก็จะเป็นที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นช่วงนั้นเป็นช่วงของโรงไฟฟ้าอยู่นะฮะ
อืม
นะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกโรงนะฮะทุกโรงที่จะต้องขึ้นหมดแต่สรุปว่ามันไม่ลงนะไม่ทำให้เราเสียหายที่นั่นเองนะครับ ภาพรวมตลาดนี้ต้องบอกว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับมันก็ยังเป็นเรื่องเดิมๆอยู่นะครับคือเงินมันไม่ไหลเข้ามานะครับมันจะเป็นเงินเดิมๆอยู่นะครับ ซื้อตัวหนึ่งก็ไปขายตัวหนึ่งตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ส่วนที่เป็น สถาบันในประเทศเขาใส่เงินเข้ามาประคองไว้ ประมาณ 60,000 ล้านนะครับ ต่างชาติที่ขายไปตั้งแต่เดือนมกรานะครับตอนนี้ก็มาซื้อกลับแล้ว ซื้อกลับมาพอสมควรก็ยังมีเงินเหลืออีกสัก 8,000 ล้านในจำนวนเนี่ยนะครับ แต่ยอดที่เขาขายไปตั้งแต่ตอนวันที่26มกราคมต้นปีนะ
ค่ะ
ก็ถ้าไม่มีเงินมาเติมอีกนะครับอันนี้ต้องดูละนะ เพราะฉะนั้นตลาดก็เลยเลือกที่จะนะครับ เล่นสลับไปสลับมามากกว่านะ ครับ บางหุ้นที่เล่นก็สังเกตว่าอย่าง AOT ก็เป็นหุ้นที่ไม่มีแรงขายนะ
อืม
เพราะว่าเป็นหุ้นที่ทำนิวไฮนะครับ
ค่ะ
บีกิมก็ไม่มีแรงขายเพราะว่าเป็นหุ้นที่ทำนิวไฮนะฮะ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังหน่อยละกันนะครับ
แล้วอย่างนี้เราต้องเตรียม ตัวยังไงคะ
คือถ้าเรา ยังไงเราก็ต้องกลยุทธ์เราก็เหมือนเดิมนะครับคือรอซื้อหุ้นที่ลงนะฮะ
อืม รอซื้อหุ้นที่ลง
โดยเฉพาะถ้าซื้อตอนที่มัน panic พร้อมตลาดเนี่ยสมมติว่าเซ็ตมันลง50จุดแล้วเราซื้ออย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จ้องไว้ตัวไหนที่มันเป็นลงอยู่นะครับ
อืม
แล้วถ้าเข้าไปซื้อจังหวะนั้นเนี่ยมันจะมีจังหวะของการเด้งขึ้นกลับได้ แต่ถ้ามันไหลลงมาเองเอื่อยๆลงมาเรื่อยๆเป็นตัวเดียวเนี่ยในระยะนี้มันก็คงเป็นเรื่องของการดำเนินงานของมันที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
มันลงมาต่ำแล้วเนี่ยนะครับเราเข้าไปซื้อมันก็ต่ำอีกได้นะ
อืม
ครับเพราะฉะนั้นมันจะจบการลงเมื่อวันประกาศผลการดำเนินงานนะครับ
ค่ะ
ผมถามว่าผมยกตัวอย่างนะครับว่าสมมติเราเห็นแจ๊สมันลงมานะครับ มันก็คงเป็นเรื่องของผลการดำเนินงานที่มันคงไม่ได้ดีนะฮะไม่ได้ร้ายมากแต่คงไม่ได้โตอะไรทำนองเนี้ย เพราะฉะนั้นถามว่าราคาหุ้นมันจะลงไปถึงไหนมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วมันจะจบการลงตอนไหนนะ
ค่ะ
คือวันที่ประกาศผลการดำเนินงานก็จะจบการลง ตอนนี้เราชัดเจนว่าเราจะเห็นเลยว่ากลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีเนี่ย น้ำมันเนี่ยนะครับไม่ว่าเป็นปตท.สผ.มันไม่ขึ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่ารู้แล้วไงว่ากำไรเนี่ยจะออกมาสู้ไตรมาสหนึ่งไม่ได้นะครับ ดังนั้นวันถ้าซื้อขึ้นไปตอนนี้มันก็ยังมีข่าวที่ลักษณะเชิงลบรออยู่นะฮะเพราะนั้นเนี่ยโดยลักษณะของ ตลาดเนี่ยตลาดจะรอให้ประกาศออกมาเลยว่ากำไรไม่ดีนะฮะ แล้วมันถึงจะวิ่งขึ้นนะครับถือว่าถ้าประกาศอะไรไม่ดีก็ถือว่า
ค่ะ
bottom แต่กรณีของธนาคารพาณิชย์มีการคาดการณ์ว่ามันจะดี ก็มีการเล่นขึ้นมาก่อนนะครับ พอเล่นขึ้นมาก่อนพอประกาศออกมาก็ sell on fact นะครับ
อื ม
แล้วเราจะต้องทำยังไงเราก็ลองกลับไปคิดดูนะครับ เราต้องทำยังไง <laughs> ถ้าเราจะซื้อหุ้นที่มันลงตัวนี้ก็คือถือว่ากำไรมันอาจจะอ่อนลงมาไม่ดีเท่าไตรมาสหนึ่งนะเราก็รอซื้อวันที่มันประกาศนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นหุ้นที่ลงชุดที่ลงมาก่อนแล้วนะฮะ ส่วนเรามีหุ้นนะครับ ที่มันประกาศผลดำเนินงานออกมานะครับและคาดว่าดีมันก็ sell on fact ซึ่งเขาก็ sell กันไปแล้วนะครับซึ่งเราก็เตือนมาตั้งแต่ 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับ ว่ากลุ่มแบงค์ขึ้นมานะครับ สัปดาห์ก่อนเราก็แนะนำให้ขายอยู่แล้วนะครับตอนนี้ถ้าไม่ขายนะ มันก็จะมีปัญหาอีกแล้วว่า ลงแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นกลับไปไหม SCB จะขึ้นไป158อีกไหมเอายังไงดีนะครับเขาเรียกครอบรอบไหมฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าไม่เข้าใจ เรายังไม่เข้าใจเรื่องของหุ้นนะฮะไม่เข้าใจภาษาของหุ้นดีพอนะครับ ภาษาของหุ้นเนี่ยไม่ถึงว่าราคาเนี่ยมันจะสะท้อนนะครับ ปัจจัยที่เกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าทางร้ายหรือทางดีนะไปก่อนแล้วและเมื่อปัจจัยนั้นออกมาก็ถือว่าจบนะครับ
ค่ะ อื
นี่หมายถึงว่าคาดการณ์ตรงคาดการณ์ถูกนะฮะ
ม ค่ะพี่
แต่ถ้าคาดการณ์ไม่ถูกมันก็ผิดนิดหน่อยไม่ได้เซอร์ไพรส์มากสมมติยกตัวอย่างนะครับว่าคาดการณ์ว่าสผ.กำไรไตรมาสเนี้ย
อืม
ไตรมาสหนึ่งโตนะครับดูเป็น year to year ก็ได้นะครับ year on year ก็ได้นะครับสมมติไตรมาสหนึ่งมันโตมา 100% ไตรมาสสองมันโต60ไง ถูกไหมครับ
อืม
พอไตรมาสสองมันโต60นะมันก็จะลงไปรอรับละ ถ้าประกาศออกมา มันโต70อย่างนี้ก็คือจบวิ่งขึ้นเลยแต่ถ้าประกาศมาปรากฏว่าโตแค่30เนี่ยอันนี้มันก็จะอาจจะย่อลงแล้วก็วิ่งขึ้นอยู่ดีนึกออกไหมครับ
อ๋อ
เนี่ยเราต้องเข้าใจภาษาของมันนะครับเราต้องคุยภาษาเดียวกับมันหุ้นเนี่ยมันไม่ใช่ภาษามันเป็นเรื่องของการคาดการณ์นะฮะมันเป็นเรื่องในอนาคตเพราะฉะนั้นใครคาดการณ์อนาคตได้ถูกต้องเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ก็จะชนะนะครับเขาจะอ่านเกมมันออกเล่นไปตามไม่ถึงว่านี่คือการเล่นของการเก็งกำไรนะ
อืมใช้คำว่า
แต่ถ้าจะลงทุน
รู้นิสัยหุ้นได้ไหมคะ
ก็มันก็คืออย่างแบบนั้นแหละไม่ใช่นิสัยหุ้นมันจะเป็นนิสัยหุ้นมันไม่ถึงว่าถ้าเป็นกองทุนรวมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสถาบันในประเทศพวกนี้เขาเป็นพวกที่
อืม
กึ่งวิชาการนึกออกไหมฮะเพราะนั้นเขาจะเล่นตามสไตล์ที่ผมบอกนี่แหละ
อืม อา
นะครับ แต่ถ้ามันเป็นหุ้นตัวอื่นนะมันไม่สนใจเรื่องพวกนี้หรอกนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีแต่ story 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 ของมันเพื่อเล่นขึ้นไปนะครับ
อืม
เพื่อที่จะเอาหุ้นไปขายเลยจำนวนนี้เหมือนกันหมดแหละนะครับอย่างเมื่อเช้าเนี่ยเราดูชัดเลยนะครับ ถ้าเราไปดูพาดหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นอันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ว่าหนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นนะครับ
ค่ะ
บอกเลย พวกฝรั่งอัปเกรด หุ้นแบงก์ไทย4ตัวนะครับ
อืม
BBL KBank SCB KTB นะครับ
อืม
ปรับราคาขึ้นนะครับไอ้ JP Morgan นะฮะ วันนี้ลงทุกตัวเลยเห็นไหมฮะ วันนี้ลงทุกตัวเลยแต่เมื่อเช้าพลาดหัวข้อข่าวไปแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า
ก็
JP เขาพลาดเองหรือว่าใครเอาไปพลาดนะฮะ
สวนข่าวเลย
เห็นไหมครับ แต่มันลงไงมันไม่เป็นเพราะถ้าปรับอัพราคาขึ้นวันนี้หุ้นแบงค์ไม่ควรลงถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่มันลงไง
แต่วันนี้ลงหมดเลยเนาะสี่ตัวที่ว่า
นะฮะ ลงไง เพราะว่าจริงๆมันเป็นตามกฎที่ผมบอกแหละนะฮะเพียงแต่ว่ากลับมาที่เก่าอีกว่าเราแยกประเภทหุ้นเป็นไหมล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราแยกประเภทไม่เป็นเนี่ย หุ้นเนี่ยมันนิสัยมันตามกลุ่มคนเล่นนะสรุปว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม
ถ้าเป็นหุ้น big cap เนี่ยมันก็เป็นตามนิสัยของคนเล่นไม่กี่คนเนี่ยซึ่งมีความรู้นะครับ จบมามี CFA มีอะไรเนี่ยก็คือในแนวความคิดเรื่องของการลงทุนในหุ้นประเภทนั้นก็จะเหมือนกันทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นนิสัยมันก็จะเป็นนิสัยแบบเดียว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหุ้นขนาดเล็กเนี่ยเราไม่รู้หรอก เจ้านี้เจ้านี้เจ้านี้นิสัยเป็นยังไงเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ต้องไปดูเป็นรายตัวไปนะฮะแต่ถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยดูเป็นภาพรวมๆแบบที่ผมอธิบายให้ฟัง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นการมองหุ้นแบบคนรวยก็จะมองแบบที่ผมพูดเนี่ย
ก็ <laughs> ค่ะก็ที่พี่พูดบอกว่าช่วงนี้ก็ให้รอซื้อหุ้นเห็นเมื่อเช้ามีบอกมาตัว
ครับ
BPP กับ CKP
คือในหุ้นของ หุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
โรงไฟฟ้า รอซื้อได้
เราขายไปแล้ว BPP เนี่ย27 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็บอกกันเรารอซื้อถ้ามันต่ำกว่า
อื
25นะครับ
ม
เราก็เชื่อว่าราคาที่ต่ำกว่า25ก็เป็นราคาที่ติดได้นะ
ค่ะ
ติดได้จะดูงบกำไรขาดทุนอะไรก็คงจะคือมันประคองได้อยู่แถวๆนี้นะครับก็คนถือนะมันจะเป็นสถาบันเนี่ยถูกไหมครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้ามันจบรอบมันไม่มีเรื่องอะไรดีกว่าเขากำไรไตรมาสหนึ่งก็มันอาจจะออกมาอ่อนแอกว่าโรงไฟฟ้าโรงอื่นนะครับ
ค่ะ
มันก็จะลงมานะฮะ ลงมามันอาจจะต่ำกว่าลงไป24แล้วก็24อ่ะมันต่ำมันคงไม่ทำมันคงไม่ผิดไปเยอะนะครับเราก็รอจังหวะซื้อใหม่
อืม ค่ะรอจังหวะนะคะ
ตลอดเนี่ยนะครับส่วน CKP เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวที่คิดว่า ก็ไปดูรายละเอียดของไตรมาสที่แล้วที่กำไรไม่ดีเพราะมีการตัดจ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
เราต้องเข้าไปดูเพราะ CKP เป็นตัวที่ มีการลงทุนที่ค่อนข้างใหญ่นะฮะที่จะเข้ามาใหม่นะฮะ
อืม
ซึ่งยังไม่เข้านะครับเพราะนั้น PE มันเลยสูงหน่อยนะ
อ๋อ
มันก็จะเป็นสไตล์ของการเก็งกำไรนะฮะ
ค่ะ
ที่ผมบอกว่ารอซื้อเนี่ยผมอยากให้มันลงมานะครับแนวรับของ CKP เนี่ยมันอยู่ที่3.20 บาทนะฮะ แต่ถ้าถามว่าผมอยากได้ราคาไหนใช่ไหม
ค่ะ
จะได้ราคา3 บาทโอเคไหมฮะเพราะตลาดมันอ่อนแอแบบนี้ไง
3 บาทนะ <laughs> ค่ะ
ใช่ไหมครับ คือเรามันอาจจะได้ลงไปก็ได้ไงแต่มันไม่ลงมาเดี๋ยวเราก็ไปซื้อตัวอื่นก็ได้เลยทำนองเนี้ยนะฮะเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องของตลาดเป็นของผู้ซื้อผู้ซื้อสามารถเกี่ยงราคาได้สามารถเลือกตัวได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ได้ค่ะพี่นิพนธ์
ครับส่วนตัวทีเฟกก็เท่าทุนไหมวัน
ส่วน ทีเฟก เดี๋ยวนะ
นี้เท่าทุนมั้งครับ
<laughs>
ผมเท่าทุนนะครับผมไม่ได้ไปไหนมาไหนหรอก
ตอนนี้ 993
ก็ที่เก่าก็นะ
ค่ะ
ก็ลงเก่านะครับไม่ได้ไปไหนมาไหน
อืม
ทองคำวันนี้ก็เท่าทุนนะไม่ได้ไปไหนมาไหนเหมือนกันนะ อยู่ที่เดิมนี่แหละก็ทีเฟกก็มันเป็น sideway ที่เราบอกว่า ก็เล่นจุด2จุดนะครับเมื่อตอนเย็นขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
แถว995ก็ short ลงมาเท่าไหร่นะครับ993เลยฮะ
993ค่ะ993.7ตอนนี้ค่ะ
ก็ได้ 1.3 จุดก็ปิดไปอะไรเงี้ยนะฮะเล่นได้แค่นี้นะฮะ แต่ถ้า10สัญญามันก็ได้ 2,000 นะ
ก็
2,000 ก็เอาไปอะไรเงี้ย
ก็ยังได้อยู่
พอมันวิ่งขึ้นไปตั้งแต่ก็ค่าแล้วก็ short ก็แล้วลงมาจากแล้วก็ปิดไป
<laughs> ค่ะ
พวกนี้ถ้ามันเด้งแล้วก็ short ถ้ามันลงก่อนแล้วก็ long
อืม
คืออยู่ตรง990 995อยู่แถวๆเนี้ยนะครับตราบใดถ้านะครับปัจจัยทางด้าน
ค่ะ
fund flow ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับมันจะไม่ไปไหน
ค่ะ
นะครับส่วนทองคำก็ ลองมา1215ก็ยังถือ long อยู่นะครับ ถ้า1227หลุดลงไป ก็ขายไป ขายไปก็รอตั้งต้นใหม่นะครับ ตอนนี้ก็คงยังยืนอยู่ข้างบนนะครับ ส่วน Gold Future ก็คงเป็นแถวนี้แหละเพราะว่า ทองคำลงราคาทองคำอ่อนมาเงินบาทก็อ่อนค่าด้วยนะครับก็
ค่ะ
hedging กันอยู่แถวๆนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะ
อืม ค่ะวันนี้ก็ตลาดก็น่าจะปิดลบนะพี่นิพนธ์
ก็ปิดลบปิดบวกไม่มีสาระนะครับกรอบล่างก็1568 1558กรอบบนก็1580
นี่ <laughs> ค่ะ
1590นะครับ
ค่ะ
คือพูดไปจนแบบว่าจำได้แล้วไม่ต้องดูเลย
จำได้ <laughs>
คือพูดกันมาแบบ3 เดือนแล้วทุกคนก็พูดแนวนี้
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นต้องพูดตามนั้นจริงๆนะครับเป็นแบบนี้จริงๆ
อืม
นะครับ
จำได้ว่าพี่นิพนธ์เคยพูดว่าให้รอเดือนสิงหาถูกไหมคะ
ก็ผมเป็นความเชื่อของผมผมดูไซเคิลนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันเดือนสิงหาเนี่ย
สิงหา อืม ค่ะ
ผมไม่ได้มองว่ามันลงแบบ ลงเอาตายนะฮะ มันจะมี ข่าวการตกใจอะไรทุกสักอย่างหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วมันก็ลงมาอย่างเราดูนะครับค่าเงินดอลลาร์นะครับมันแข็งค่าขึ้นไปตั้งแต่มีการเลือกตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
ค่ะ
ตอนนี้มันอ่อนลงมาต่ำกว่าที่เดิมแล้วนะแต่หุ้นดาวโจนส์ยังไม่ลงไง
อืม
ดาวโจนส์ขึ้นมาตัวนี้เกือบ 2,000 จุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดมันนั่นนึกออกว่าอ้าวดอลลาร์ลงมาดาวโจนส์ต้องลงด้วยแล้วมันทิ้งตัวลงมาล่ะ
ค่ะ
มันก็กระเจิงได้นะถูกไหมครับ
อืม
คือในตลาดตัวนี้มันแบบว่ามันตลกไปหมดเลยไง มันเหมือนว่ามันเพี้ยนตามประธานาธิบดีอเมริกันนะ
อืม
มันเพี้ยนนะมันเพี้ยนออกไปฮะ คือดอลลาร์อ่อนเนี่ยหุ้นมันต้องลงนะฮะไม่ใช่หุ้นขึ้น
ค่ะ
เดียวไงแต่ดอลลาร์อ่อนมาต่ำกว่าก่อนเลือกตั้งด้วย
ดอลลาร์อ่อน ค่ะ
นะครับแต่ทรัพย์สินราคาขึ้นอย่างเงี้ยเราก็แล้วแต่เขาแล้วกัน เขาสั่งมันจะทำไงก็คงทำได้หมดนะครับ
<chuckles> ค่ะ
พอมือระดับเขามันระดับโกลแมนแซกนะฮะ
อืม
ทำได้หมดแหละ
ค่ะ
รู้มือกันอยู่แล้วพวกนี้นะ
ได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ขอบคุณสำหรับพี่นิพนธ์ด้วยนะคะที่มาให้ข้อมูลความรู้ในเรื่องของหุ้นทองคำแล้วก็ทีเฟกนั่นเองนะคะและที่สำคัญค่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆนักลงทุนทุกท่านนะคะที่พร้อมที่จะไปเรียนรู้กันในวันเสาร์นี้แล้วนะคะที่โรงแรมแมนดารินค่ะหลักสูตรนะคะทีเฟก 4+1 นะคะก็จะไปเจอกันวันเสาร์นะคะซึ่งรุ่นนี้เราจัดขึ้นเป็นรุ่นที่ 8 แล้วนะคะพี่ๆที่ลงทะเบียนกับเราเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันวันเสาร์นี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะกับกระแสตอบรับที่ให้กับเรามานะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเราให้เฉพาะพี่ๆที่ลงทะเบียนแล้วนะคะเราไม่มีการรับหน้างานนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันในวันเสาร์นี้ค่ะที่โรงแรมแมนดารินนั่นเองนะคะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับทางด้านนักวิเคราะห์อีกหนึ่ง